RSV เป็นเป็นไวรัสเก่าโบราณที่ยังโจมตีเด็กของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในเด็กเล็กกว่า ห้า ปีเนี่ยอาการจะหนักมากนะครับ ถ้ามียาที่เสริมภูมิคุ้มกันได้และลดโอกาสที่เขาจะต้องเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากครับผม RSV หรือ Respiratory Syncytial Virus เป็นเชื้อไวรัสที่ระบาดในระบบทางเดินลมหายใจนะครับ ฤดูกาลระบาดแต่ละปีก็จะขยับต่างกันนิดหน่อยนะครับ โดยทั่วไปจะอยู่ช่วงมิถุนาถึงธันวา มิถุนาก็จะเริ่มมีคนไข้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะน้อยลงตอนช่วงธันวา ระบาดหนักๆในประมาณช่วงสิงหากันยานะครับ RSV อาการจะแยกค่อนข้างยากจากหวัดทั่วไปในระยะเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีโชว์อาการเหมือนหวัดในเด็กโตนะครับ ก็จะมีเบื่ออาหาร ไอน้ำมูกนะครับ มีเสมหะเยอะขึ้น แต่ว่าในเด็กเล็ก โดยเฉพาะในเด็กเล็กกว่า ห้า ปีเนี่ย อาการจะหนักมากนะครับ เด็กอาจจะไข้ไอ แล้วก็เหนื่อย อกบุ๋ม ออกซิเจนตก หรือบางคนเนี่ยปากเขียวปากม่วงได้เลยทีเดียวครับ ยาเสริมภูมิคุ้มกัน RSV หรือว่าภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้กับเด็กที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างโมเลกุลที่เราเรียกว่า monoclonal antibody นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อจำเพาะกับเชื้อ RSV นี้โดยเฉพาะ เด็กที่ควรจะรับภูมิคุ้มกันเสริมตัวนี้เนี่ยก็คือเด็กที่อายุครรภ์ตอนคลอดเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบเก้า สัปดาห์นะครับ หรือเด็กที่มีภาวะโรคปอดเรื้อรังที่ยังอายุน้อยกว่า สอง ปี หรือเด็กที่มีโรคหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดที่มีอายุน้อยกว่า สอง ปีครับผม เนื่องจากเด็กที่คลอดก่อนกำหนดจะยังมีโครงสร้างปอดและสารฉาบด้านในถุงลมที่ยังไม่พัฒนาที่เพียงพอ หลังจากเกิดมาแล้วเนี่ย ทั้งโครงสร้างปอดทั้งสารที่ฉาบด้านในถุงลมจะมาพัฒนาหลังจากคลอดแล้ว ถ้าระยะเวลาช่วงนั้นเด็กเกิดโชคร้ายไปติดเชื้อ RSV อาการจะหนักมากเลยครับ โดยทั่วไปเด็กที่ควรจะรับยาเสริมภูมิคุ้มกัน RSV ตัวนี้นะครับ ควรจะฉีด ทุกเดือนที่มีการระบาดของ RSV โดยทั่วไปก็จะฉีดกันประมาณ ห้า เดือนครับ ฉีดเดือนละครั้งติดต่อกัน ห้า เดือนในแต่ละปี โดยทั่วไปก็จะฉีดกันอย่างน้อย สอง ปี จนเด็กพ้นอายุ สอง ขวบแล้วก็อาจจะไม่ต้องฉีดแล้ว ถ้าไม่มีข้อข้อบ่งชี้แล้วครับผม ถ้าเกิดในระหว่าง ห้า เดือนนั้นที่มีการรับยาเสริมภูมิคุ้มกันตัวนี้เนี่ย หากมีการติดเชื้อ RSV ในปีนั้นอาจจะหยุดการฉีดยาเสริมตัวนี้ได้ก่อนนะครับ โดยที่ปีถัดไปก็ต้องดูข้อบ่งชี้ว่าถ้าเขายังมีข้อบ่งชี้ที่จะต้องรับยาเสริมภูมิคุ้มกันตัวนี้อยู่ก็สามารถรับในปีถัดไปได้ครับผม ผลข้างเคียงของการรับยาเสริมภูมิคุ้มกันตัวนี้ก็คือมีโอกาสมีไข้ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสมีผื่นได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผม มันจะมีกลุ่มที่ต้องฉีดนะครับ ต้องฉีดก็คืออายุครรภ์น้อยกว่า ยี่สิบเก้า สัปดาห์ แล้วก็เด็กที่ควรจะฉีดก็คืออายุครรภ์ตอนคลอดเนี่ยอยู่ช่วง ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบห้า สัปดาห์ อันนี้คือควรฉีดนะครับ แต่ถ้าเกิดเด็กที่คลอดมาแล้วอายุครรภ์มากกว่า สามสิบหก สัปดาห์นี้อาจจะไม่ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องฉีดยาตัวนี้นะครับ ยกเว้นว่ามีความเสี่ยงอื่นเข้ามาผสม เช่น มีโรคปอดเรื้อรังมาภายหลัง หรือไปค้นพบว่าเขามีโรค โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดที่พบค้นค้นพบภายหลังครับผม ก็ RSV เป็นเป็นไวรัสเก่าโบราณที่ยังโจมตีเด็กของเราอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะ มีเด็กที่ต้องนอนโรงพยาบาลหลายหมื่นคนต่อปีนะครับ แล้วก็มีเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยหลักสิบหลักร้อยคนต่อปีนะครับ ซึ่งถ้ามียาที่เสริมภูมิคุ้มกันได้และลดโอกาสที่เขาจะต้องเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากครับผม